หนีไป ให้ไกล จากความทรงจำที่มีเธอ ไม่อยากจะเจอ กับเธอในทุกที่ที่เราได้ไป เวลาที่เคยใช้ ด้วยกันทุกช่วงช่างดูสำคัญตอนเราอยู่ด้วยกัน แค่หลับตาก็ยังเห็นเธออยู่ข้างๆทุกค่ำคืนเคยลองฝืนทำเข้มแข็งก็แพ้ทุกครั้งที่เห็นเธอจะมีไหมเส้นทางไหน จะพาฉันไปที่ทางออกจากตรงนี้ คนคนนี้ให้ฉันได้หนีไป I'm sorry, forgive me ที่ฉันอยากจะลบเพื่อจะลืมเธอ I'm sorry, forgive me พยายามจะหนีแต่ก็ยังคิดถึงทุกวันอยู่ในฝัน ทุกคืนมันยิ่งตอกย้ำเมื่อตอนฉันตื่น วันนี้เธอไม่พ้นสักที วันนี้เธอไม่พ้นสักที จบสักทีปล่อยฉันทีจะได้ไหมเพราะฉันยังหลงเวียนวนอยู่ในเขาวงกต ของความทรงจำสองเรา ไม่เห็นจะมีเลยทางออกจากตรงนี้จากเกมนี้ในตอนสุดท้ายฉันก็วนกลับมาอยู่ตรงที่เดิมแต่จะพยายามสักแค่ไหน คงไม่ไหว ก็ทำได้เพียงแค่หลับตาก็ยังเห็นเธออยู่ข้างๆทุกค่ำคืนเคยลองฝืนทำเข้มแข็งก็แพ้ทุกครั้งที่เห็นเธอจะมีไหมเส้นทางไหนจะพาฉันไปที่ทางออกจากตรงนี้ คนคนนี้ให้ฉันได้หนีไป I'm sorry, forgive me ที่ฉันอยากจะลบเพื่อจะลืมเธอ I'm sorry, forgive me พยายามจะหนีแต่ก็ยังคิดถึงทุกวันอยู่ในฝัน ทุกคืนมัน ตอกย้ำเมื่อตอนฉันตื่น วันนี้เธอไม่พ้นสักที
ปรบมือ
อ๋ออยู่นี่เหรอ
อยู่นี่พี่จะไปด้านไหนล่ะด้านนี้
<laughs> ตกใจ โอเค
แต่งเอง
แต่งเองค่ะแต่ง
ร้องเอง
ร้องเองค่ะ
เป็นผู้จัดเอง
เป็นผู้จัดเองทำภาพปกเองด้วย
เอา โอ้ยทุกอย่างเลยเอางี้ดีกว่าพี่ขอทราบแรงบันดาลใจนะฮะในการแต่งเพลงนี้สักนิดนึงนะครับนะก่อนที่เราจะไปถ่ายภาพร่วมกันครับ
คือเรื่องของเรามันชื่อ exit exit ก็คือทางออก
ครับ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเทียบกับความสัมพันธ์แล้ว
อืม
บางทีการที่เราติดอยู่กับคนคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของเราจะมีทางออกใหม่ที่ทำให้เราออกไปจากคนคนนี้ได้ที่อยู่ในความทรงจำของเรา
อ๋อ โอ้ยเธอไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ยโอเคครับถ้าพร้อมนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับใกล้ถึงเวลาที่เราจะไปชมภาพยนตร์แล้วตอนนี้เพื่อขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับมาถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีเรียนเชิญเลยครับทุกท่านเลยนะครับและในโอกาสนี้ครับต้องขอเรียนเชิญนะครับบริษัท Uprising Entertainment จำกัดนะครับคุณกนกวรรณส่องแสงนะครับคุณกวินนะครับชาญชัยรุกิดานะครับเรียนเชิญครับท่านครับเรียนเชิญเลยครับแล้วก็นะครับยังมีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายจัดจำหน่ายนะครับ